เข้าสู่ unseen ข้อแรกค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะแฟนคลับไม่ต้องมามัวคิดการ์ดนะคะ
เออ
ต้องตอบให้ถูกนะคะ เพื่อชิงรางวัลส่วนตัวจาก เดอะสตาร์ แปด ด้วยนะคะ
ครับ
unseen ข้อแรกค่ะพี่พันธ์
ข้อแรกนะครับหนุ่มโดมคนนี้ฮะชอบกินน้ำแข็งที่เกาะอยู่ในตู้เย็นอ่า
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรครับน้องโดม
เหมือนกับเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะชอบเหมือนกับชอบกินกินน้ำแข็งเล่นๆทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าในตู้เย็นมันจะมีช่องแบบช่องแช่แข็ง
อืม อืมอืม
ช่องฟรีซ
ช่องฟรีซใช่แล้วมันก็
ช่องฟรีซช่องฟรีซ
ครับ
มันจะมีน้ำถ้าเป็นตู้เย็นรุ่นเก่าๆนะจะเป็นแบบน้ำแข็งเกาะ
มันจีน้ำแข็งเกล็ดๆ
อ๋อมัน
ใช่
พี่
ย้อยลงมา
พี่กิน
ใช่แล้วมันก็จะแบบเวลาเอามือเอามือไปขูด
ขูดแล้วก็
เอาใช่
เจอพวกแล้ว
เอานิ้วขูดแล้วก็ใส่ปากพี่
ใช่ใช่ใช่
กินอย่างนี้เหรอ
โดนแม่ตบปากตลอดนะเออ
ใช่
นะครับ
ชอบนะมันเย็นนะ
คือมันจะมีแบบมีกลิ่นมีรสชาติอะไรที่มันแบบ
อืม
เออ
เป็นเอกลักษณ์อะไรเงี้ยครับ
กินนะกินของของในตู้เย็นด้วยไงทุลงทุเรียนปลาเปอร์ปลาคงปลาเค็ม
เออ กินของเน่าของบูดในนั้นน่ะ เออ
กินแล้วมันเป็นไงบ้างครับหมายถึงว่า
มันก็จะแบบเย็นดีสดชื่นอะไรเงี้ยครับมีความสุข
เสียงดีครับเสียงดีอย่างเงี้ย
เฮ้ยกินแล้วเสียงดีด้วย
เสียงเนี่ย ใครอยากเสียงดีเหมือนน้องโดมไปกินน้ำแข็งเกาะตู้เย็นนะคะเออ
โอ้ตะกุยตู้เย็นกันใหญ่เลยนะครับผมอ้าว
นี่ไง unseen ข้อแรก
นี่คือ ข้อแรกนะครับอ่า
จริงหรือไม่หรือเปล่านะคะคิดให้ดีๆแฟนคลับน้องโดมนะคะเอาล่ะ
คิดให้ดีก่อนนะฮะ เอาละครับมาถึง
คนต่อไป
คนต่อไปน้องสต็อปครับ
น้องสต็อป
น้องคนนี้นี่มีความสามารถหลายอย่าง
ใช่
เรื่องของเพลงเรื่องของดนตรีโดยเฉพาะจังหวะหนึ่งที่เขาชอบมาก
อืม ที่สำคัญจังหวะของเขามาผูกพันกับชีวิตหนูนะ
จังหวะอะไรครับ
หน้าลูกทุ่งหัวใจฮิปฮอป
ครับผม
นี่หัวใจ
beatbox beatbox
ได้หมดเลย
นี่เลอะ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 เออเออ
นี่ เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนอนดึกปะเนี่ย
ฮะ
นอนดึกปะเนี่ย
นอนนอนไม่ดึกนอนเร็วแต่ตื่นเช้า
อุ้ยไม่มีหยอกพี่หยอก
หยอกหยอกหยอก
beatbox
beatbox
ผมผมไปแล้วเออ
ผมหลุดนะ
อ่ะแล้วครับ น้องสต็อปนะฮะชอบ
เออ
beatbox
ชอบมาก
นะฮะจังหวะเพลงของเขาก็เป็นเพลงสไตล์อะไรฮะที่ร้อง
ทำได้ดีด้วย
ฮิปฮอป อาร์ แอนด์บีค่ะ
ก็ฮิปฮอปอาร์ แอนด์ บี
ค่ะ
นะครับผม unseen ของเขาครับน้องสต็อปพกยันกับหนังสือพระในกระเป๋า
คือ เฮ้ย
อ้าว
เป็นระดับสต็อปต้องพึ่งไสยศาสตร์ด้วยเหรอ
ทำไมครับน้องสต็อป
ใช่ไหมทำไมทำไมทำไม
เพราะอะไรครับ
ก็คือไม่ได้เป็นแนวแบบว่าเล่นไสยศาสตร์ค่ะ เป็นแบบว่าเราเชื่อถือแล้วก็เคารพบูชาค่ะ
อ๋อเป็นแบบเขาเรียกอะไรที่พึ่งทางใจ
ทางจิตใจ ใช่ค่ะ
อืมความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อืม
แล้วก็
เยอะไหมเยอะไหม
ก็พอสมควรค่ะเบาๆ
ครับเบาๆเบาๆนะประมาณสักกี่ผืนครับ
เบาๆเบาๆกี่องค์ เบาๆ
อ๋อพยัญน่ะคือผืนเดียวค่ะ แต่ว่าพระก็มีห้าอกห้าหกองค์ค่ะ
ห้าหกองค์
อ้าวหนูได้มาจากใครครับหมายว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีมีผู้ใหญ่ที่รักเขาให้มาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ใครให้มา
ส่วนใหญ่คือสต็อปจะแบบว่าเวลาไปทำบุญก็จะแบบว่าจะได้มาอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะเก็บไว้
ตามวัดที่ไปค่ะใช่
อืมเป็นคนใจบุญนะ
เป็นคนใจบุญใจบุญ
อ่ะ นะครับแฟนคลับถือให้ดีนะฮะอ่าจริงหรือไม่จริงนะครับ
ไม่ใช่มาขำอย่างเดียวนะคะ
unseen แต่ละข้อไม่ได้ฟังฟังแล้วก็หลับหงายหลังไปนะฮะ
เออเออเออผ่านไปแล้วสองคน
อ่ะต่อไป
unseen ของน้องสมายค่ะพี่พันธุ์
น้องสมายนะครับ unseen เขาคือน้องสมายเนี่ยชอบเอากางเกงใน
เฮ้ย
มาเช็ดหูก่อนใส่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
จริงแน่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฮัทบอกจริงๆจริงเหรอฮัท
ถามถามต๊อบด้วย
พี่เห็นตอนไหน
ถามต๊อบถามต๊อบ
ครับ
ถามต๊อบถามต๊อบเลยเนี่ย
ไอ้ ส่วนใหญ่ผู้ชายเขาจะไม่ค่อยไป
จริงใช่
ตอนแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้หญิงถามสต็อป
ถามสต็อปเลย จริงไหมสต็อป
ก็
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้
หนูนอนกับน้องไงคะ แล้วก็แบบว่าก่อนนอน
ครับ
ก็นอนก็นอนก็นอนเริ่มแล้วเงียบ
น้องก็ต้องหยิบกางเกงในขึ้นมาสัมผัสความนุ่มของเนื้อ
เออ
ความนุ่มของเนื้อกางเกง
ใช่ใช่
ก็มาอืม
โอ้
เช็ดหู
ใช้หู
อ๋อ
อ๋อเพราะอะไรสมาย
เพราะอะไรครับ
ก็เราต้องดูแลป่ะคะ
ดูแลอะไร
ไม่ผิวมันมันคล้ายๆ
เฮ้ยเฮ้ย
มัน ผิวมันมันนุ่มอะค่ะ ตรงนี้
ผิวมันนุ่ม
อ๋อมันอันเป็นอ่าคือติ่งหูเราก็อาจจะเป็นตัวที่บอบบาง
ค่ะใช่
ติ่งหูก็นุ่มกางเกงในก็นุ่ม
อ่า เออนี่คือ unseen ของน้องสมาย
ของน้องสมาย
อ่า
ใช่หรือไม่
คนต่อไป
อ่ะมาถึงน้องแกงส้ม
อ่
ค่ะ
นะครับน้อง
า
คนนี้เป็นคนที่มีความสามารถด้านเครื่องดนตรี
แกงส้มคนนี้ ครับผม
ครับ
ดนตรีทุกประเภทเกือบเล่นได้หมด
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ
ฮะ
เล่นอะไรได้บ้างน้องน้องแกงส้ม
ครับ เล่นเปียโนครับ
เปียโน
เปียโน
กีตาร์ครับเบสครับแล้วก็กลองนิดหน่อยครับ
กีตาร์ เบส กลอง นี่คือตั้งวงเล่นเองหมดเลยตึ๊กตึ๊กได้หมดเลยเนี่ยเออตั้งวงเล่นได้ครบได้หมดครบเลย
คือครบอะนะ ร้องเองด้วย
ครับ
ใช่
อ๋อ
กีตาร์นี่เรียนจากที่ไหนคะเรียนที่ไหน
ก็เรียนโรงเรียนดนตรีทั่วไปแหละครับใช่ครับ
ครับผม
อืม
คุณแม่ให้เรียนครับ
ทั้งกลองทั้งอะไรคือพูดง่ายๆคือวันว่างไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือเรียนพิเศษทั้งนั้นเลยนี่คือนี่คือ <laughs> เออ
อ่าเครื่องดนตรี
เรียนหมดทุกอย่าง
เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ที่แกงส้มได้เริ่มเรียนคืออะไรฮะ
คืออะไร
เปียโนครับเปียโนครับ
เปียโนตอนนั้นที่เรียนเปียโนคุณครูอะไรฮะที่ครูที่สอนเรา
คุณครูชื่อคุณครูเหรอครับ
ครับผม
คุณชื่อครูโรสครับ
ครูโรสครูโรส
ครูโรส
ใช่ครับ
สอนดีไหมฮะครูโรสคนนี้
สอนดีไหม
ดีครับดีครับคือตอนแรกเราตอนเด็กๆอะคุณแม่บังคับเรียน
ตอนนั้นกี่ขวบตอนนั้นแกงส้มกี่ขวบ
เออเออเออ
อนุบาลสามครับ
เล่นเล่นเล่นเปียโนอนุบาลสาม
อ่าดูประมาณสามประมาณ
คือเป็นเจเจมซีครับ
ประมาณหกหกเจ็ดขวบคือเด็กต้องเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะเพราะนิ้วกำลังจะยืดไง
เหรอ
อ่า
ต้องไปฝึกไปฝึกกดกด
ใช่ครับ
สองนิ้วด้วยกัน
เออ
อ่า
ของตุ๊กกี้
เออ
ใช่
ไม่ใช่ตุ๊กกี้ต้องอย่างนี้
โอ้ย
หายหายดีดหาย
ดีดหายดีดหาย
ดีดหายดีด
สอน
เออ
หายไม่พอจกด้วย
อ่าไหนให้พูดถึงครูหน่อยครู
คือ
เออครูโรสเป็นยังไงครู
โรสนะฮะเป็นไงครับ
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเป็นเป็นครูที่จำยังจำได้จนถึงวันนี้เพราะว่าเขาเป็นครูคนแรกที่สอน
โรส
อืม
คือตอนแรกมันเป็นเขาเรียกหลักสูตรสำหรับเด็กก็คือให้คุณแม่เขามานั่งเรียนด้วย
อืม
ครับ
ตอนแรกวิ่งก็จะจะเข้าเรียนเนี่ยวิ่งหนีไม่เรียน
อืม
แล้วก็ไปแอบเกาะดู
อ๋อเด็กไม่ชอบ
เออเออ
แอบดูว่าเออใช่แต่ว่าพอเหมือนเพื่อนๆเขาเริ่มสนุกกันเราก็แบบฟอร์มไงครับก็แกล้งทำเดินเข้าไปแล้วก็ไปเนียนนั่งเล่นกับเขาอะไรอย่างนี้แล้วคุณครูเขาเป็นคนใจดีมากครับเขา
อืม เออ
ครับ
จะไม่แบบไม่ไม่ดุเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นานไหมฮะที่เราไม่ได้เจอครูโรส
โอ้ยนานนานแล้วครู
มีอะไรฝากบอกครูไหมครูโรส
ก็อยากจะบอกว่าผมยังคิดถึงครูแล้วก็ยังจำครูได้นะครับคือไม่ไม่ใช่ว่าแบบคือมันนานแล้วแหละเป็นสิบปีแล้วแต่ว่า
ครับผม
ก็ยังจำได้ว่าครูคือครูคนแรกของผมครับ
ครูคนแรกที่ทำให้ร้องเพลงได้เล่นดนตรี
ครับเป็นคนแรกที่ทำให้
ที่ทำให้
ได้ด้วย
รู้จักเครื่องดนตรี
ดนตรีได้
ค่ะ
ใช่ครับ
อยากเจอไหม
อยากเจอสิคะถามใคร
อยากเจอครับ
ถามเรา
เออ
จะมองหน้าหนูทำไมอ่ะ
แฟนคลับอยากเจอไหมครับ
ขอรองเท้า
เออ
เออ
เอาละครับถ้าอยากเจอเราก็จัดให้นะครับไปพบกับ
เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ อ่ะ
ครูโรสครับ
ครูโรส
และวันนี้นะคะทางรายการก็ได้เชิญครูโรสของน้องแกงส้มมายังรายการด้วย
เฮ้ย
มาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานานสิบกว่าปีแล้ว จะยังจำกันได้ไหม
ใช่ใช่ เฮ้ย โอ้ยสวัสดีครับโอ้ย โอ้ย โอ้
คุณครูเชิญคุณครู
ย
เชิญครับคุณครูคุณครูอ่
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
โ
า
ครูโรส
อ้ย
คุณครูครับตรงนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูโรสครูโรสเชิญด้านหน้าเลยค่ะครูโรส
โอ้โห
ครูคนแรกของน้อง
โอ
คุณครูคน
แกง
้ย
แรกของน้องแกงส้ม
โอ้
นี
นะครับครูโร่สฮะ
โอ้ยกี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โห
ติ๋ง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 
นานมากค่ะเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ
จริงๆครับ
ตอนที่เขามาเรียนตอนแรกเด็กคนนี้เป็นไงครับแกงส้มสมัยนั้นหก
จริงกว่า
โอ
เจ็ดขวบ้
ไม่ใช่หกเจ็ดขวบนะลืมเหรอเรียนตั้งแต่สี่ขวบ
ใช่คือเรียนเด็กมากตอนนั้น
โอ้เรียนเด็กมาก
ไอ้
ใช่ครับ
เลยนะฮะ
หกเจ็ดขวบนั่นคือเลิกเรียนไปแล้วคือแบบว่าช่วงที่ครูช่วงที่หายไปครูไปเรียนต่อหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะเลิกเรียนไปช่วงนั้นนะแต่เขา
อืม อืม
ครับ
เรียนกับครูนานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นไงฮะลูกศิษย์คนนี้
ตัวกลมแก้มแก้มยุ้ยเลย
อ่า
เรียนตั้งแต่สี่ขวบเลยคะ
สี่ขวบ
ตัวตัวกลม
สี่
ค่ะสี่ขวบ
แก้มยุ้ยคือน้องแกงส้มหรือครูตอนนั้นครับ
โอ๊ย
แกงส้ม
น้องแกงส้ม
ผมสิครับ
น้องแกงส้ม
ผมสิครับ
ตอนนี้เขาเขาจะตัวตัวเล็กตัวกลมๆมาหาแก้มยุ้ยแล้ว
อ่า
อ่า
ก็เอ่อมาแอบดูตอนแรกเขายังไม่ได้เรียนไง
อืม
เอาเหมือนที่เขาบอกกันเนาะ
ใช่เขาก็จะมาแอบเกาะประตูดูแบบโผล่ครึ่งหน้ามั่งอะไรมั่งแบบ
อ่
อ่
ดูแอบดูต
า
า
ลอดตอนหลังก็มาเรียนก็ถ้าทางตอนแรกๆเหมือนจะขี้อาย
อืมใช่ครับ
ครับ
แรกๆเหมือนขี้อายที่จริงๆแล้วซนมากค่ะ
เอ
<laughs> อย่าตัดสิน
อสี่ขวบ
จะตัดสินครับ
อย่าตัดสินนะคะเด็กคนนี้ห้ามตัดสินภายนอก
ใช่ครับ
เรียนอยู่นานไหมฮะคุณครู
ก็หลายปีเหมือนกันนะก็ประมาณสักเอ่อถึงเจ็ดแปดขวบอะค่ะ
อืมใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ยังก มอยู่
ครับผม
อ่าใช่ครับผมผมกลมทั้งชีวิตเลยครับ
เขาเขากลมอยู่หลายปี เขากลมหลายปีนะคะ
ครับ
หมายถึงความสามารถด้านดนตรีแหละครับเป็นไงบ้างสำหรับคนนี้ที่ที่ที่คุณครูได้มองได้สอนได้เห็นเขา
พอ อ๋อ อ๋อตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
การเล่นเปียโน
คือ ดีค่ะเขาเป็นคนตั้งใจเรียนมากและชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
อ่า
เขาจะไม่ใช่คนแบบที่ทำตัวเด่นๆออกมานะแต่ว่าเขาจะเด่นเอง
ค่ะ อืม
อย่างแบบมีอยู่ตอนนึงที่มีคอนเสิร์ตตอนเด็กๆเนี่ยคือเพื่อนๆทุกคนตอนแรกบอกแย่งกันถือไมโครโฟนหมดเลยเขาก็เขาจะไม่เคยเสนอตัว
ฮะ เขาจะไม่ยอมไม่ถือไม่ถือ
เขาจะไม่เสนอตัวแต่ว่าพอขึ้นเวทีปุ๊บเขาคว้าไมค์คนแรกเลย เป็นอย่างนี้ เขาจะเขาจะเป็นอย่างนี้
เอ
เขาจะมีของเขา
ตั้งแต่
อ
อ่าเขา
เออ
ครับผม
จะมีอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับโอ้ย
ค่ะ
นะฮะผมอ่ะ
โห
ประทับใจ
เจอคุณครูแล้วผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เจอนานมากอยากบอกอะไรครู
ครูยังเหมือนเดิมเลยอะแต่ว่าสวยมาก
เหมือนเดิมไหม
ครูสวย
แต่
ยังยังแบบ ยังโอ้โหตอนตอนแรกเดินมาเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม
เออหนูถามสามรอบอะ
ทำไมคือตอนตอนแรกมองว่าสิบปีทำไมไม่เปลี่ยนไปเลยคือแบบงงนึกว่าแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าเออใช่จริงๆด้วยอ๋
นะครับเออ
ค่ะ
อ
สวยสวย
ดีใจมากดีใจ
จริง
คุณครู
มาก
ครับ
มีอะไรบอกน้องแกงส้มไหมคะ
ครับ
ก็จะบอกว่าเออจริงๆอ่ะครูดู เดอะสตาร์นะอันเนี้ยแล้วก็เชียร์แกงส้มมากคือเด็กๆลูกศิษย์เนี่ยจะรู้หมดเลยว่าครูเชียร์แต่เชื่อไหมครูไม่รู้ว่าเขาเป็นน้องแกงของครู
อืมอ๋อ จริงเหรอ
จริงไม่รู้เพราะว่า
เห็นครั้งแรกไม่รู้เหรอครับคุณครู
ไม่รู้ค่ะเชียร์จนรอบสุดท้ายเลยเชียร์แกงส้มเนี่ยเชียร์จนรอบรอบสุดท้ายเลยนะคะแต่ว่า
โห
อืม
คือตอนนั้นคือเขากลมไง
อืม
ตอนนี้เขาเปลี่ยนไป
พอพอหล่อแล้วลืม
คุณครูก็ยังเน้นว่ากลมจริงๆค่ะ
เออจริงๆครับจริงๆครับ
กลมจริงค่ะแก้มอยู่แต่หน้าเขาเหมือนเดิมเลยนะ
ครับ
เออ
แต่เขาก็แบบว่าเหมือนเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หล่อขึ้น
ค่ะหล่อหล่อแล้วจำไม่ได้ไง
อ๋อ
ก็ครูก็ดีใจมากเลยที่แบบเนี่ยไอ้นี้นะสิ่งหนึ่งที่ครูอยากพูดนะความชื่นใจของครูเนี่ยก็คือ
ครับ
เขาเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากเรียนรู้อะไรมาเยอะมากกว่าจะได้ขึ้นมาถึงเวทีระดับเนี้ย
ครับ
แต่ว่าเขาไม่เคยลืมครูคนแรกของเขา
ครับ อื
อันนี้คือครูแบบไม่แปลกใจว่าทำไมแกงส้มถึงได้เป็นที่รัก
ม โอ
ของค้นมากมายขนาดนี้
ย
นี่
ยังไงก็ขอฝากน้องแกงส้มไว้ด้วยนะคะ
นี่
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูโรส ครูคนแรกของน้องแกงส้มด้วยนะคะ
ต่อไปเป็น unseen ของคนสุดท้ายในรอบนี้
ครับผม
unseen แกงส้ม
ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
ไม่บอกให้ไปดู วี ที อาร์ ค่ะ
เราจะตามไปดูที่บ้านเขาเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะพร้อมไหม
ไปดูเลยค่ะ
ไป
วันนี้เราบุกมาถึงบ้านของน้องแกงส้มกันเลยค่ะ อ้าว เจอคุณพ่อแล้วนะคะแม่ยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่เลยนะคะเนี่ย
เข้ามาเลย เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
คุณพ่อก็พาดูรูปของน้องแกงส้มตอนเด็กๆค่ะแม่จำมั่มเชียว นี่ค่ะ มีรูปถ่ายคู่กับครูโรสด้วย แล้วก็ยังมีครูอ้วนด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเขา
คุณพ่อใจดีค่ะ พาไปดูห้องนอนของน้องแกงส้มกันเลย ว่าแต่ขึ้นบันไดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยคุณพ่อ
ไม่เคยไม่คิดถึงเธอใจยังละเมออยู่ตรงนี้
ที่เขาเขาชอบมาก
<laughs> นี่
เขาห้ามทิ้งด้วยนะคะ
นี่ห้ามทิ้งนะครับนี่
อันนี้เขาใส่มาตั้งแต่ตอนเขาอ้วนเขาใหญ่เขาก็ใส่
ก็เมื่อก่อนเขาตัวใหญ่ไง ตอนนั้นเกือบเก้าสิบโลอ่ะ
แต่พอเขาผอมลงเขาก็ยังใส่อยู่เขาบอกมันสบาย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าน้องแกงส้มจะเคยหนักถึง เก้าสิบ กิโล
สายยาง
เขาบอกไม่เอา
นี่ครับ
เปลี่ยนยางยืดไม่เอาเพราะว่ามันแข็งแล้วมันเจ็บ
นี่ นี่ดูเห็นไหม
เขาชอบอย่างเงี้ยเขาก็เอายางมามัด
โอ้โห เรียกว่าใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ อ้าว แล้วนี่อะไรคะเนี่ย มีรูปของน้องฮั่นอยู่ที่เตียงนอนด้วย สงสัยเรื่องที่เขาแซวกันว่าสนิทกันเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะเนี่ย แล้วเรื่อง unseen ของน้องแกงส้มจะเป็นอะไร เราไปถามคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะ
เขาไปเรียนกับเพื่อนๆใช่ไหมคะไม่ยอมแพ้เขาเป็นคนท้ามาก็ใส่กลับเด็กๆคงเล่นกันสนุกสนุกนั่นแหละแล้วก็ไปกินกระดาษกับไส้ดินสอแข่งกัน เพื่อนกินได้เขาก็กินได้เขาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
แกงส้มเนี่ยเคยกินเศษกระดาษกับไส้ดินสอจริงหรือเปล่าครับ
เพราะเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสาย
จริงหรือไม่สมัยเด็กๆแกงส้มเคยกินกระดาษกับกินไส้ดินสอ
ครับ ไส้ดินสอเออโอ้โห
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ไอ้บ้านก็ใหญ่โตไม่น่าจะหิวขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ไม่คือจะบอกว่าแต่ก่อนมันเราเด็กๆไงครับ
อืม
ครับ
เราก็รู้สึกว่ามันเท่คือตอนนั้นคิดว่าเท่มันแปลกไงครับ
เออใครทำอะไรแปลกๆ
พอ คือตอนนั้นเหมือนเพื่อนๆเขาชอบกำลังแบบกำลังฮิตว่าแบบใครทำอะไรแบบแล้วเราก็อยู่ก็เออ เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเกทับกันไปเกทับกันมา
เกทับกัน
เออเอ้ยไม่ใช่
ไม่กินกินอะไรได้ฉันกินซาลาเปาทั้งลูกฉันกินกระดาษเว้ยเออ
อันนี้อย่างนี้เลย
เออเออ
เฮ้ยฉันจะกินตู้นึ่งซาลาเปาอ่ะ
เออ
โอ้โห
เกทับใจ
เกทับกันไป
นั่นแหละครับ
เกทับไปเออ
อย่างนั้นเลย
ก็คือแล้วเราก็อยู่ๆเราก็เปิดสมุดก็ฉีกกระดาษแล้วก็กินเลย
โอ้
เคี้ยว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 กลืนเลย
ต่อหน้าเพื่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่แล้วเรากลืนหรือว่าเราแอบไปคาย
ไม่ไม่กลืนเลยครับ
เฮ้ย
ไปเลยครับใช่ครับ
เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า unseen ของใครที่ไม่ใช่เรื่องจริง ข้อที่ หนึ่ง โดมกินน้ำแข็งที่เกาะอยู่ในตู้เย็น ข้อที่ สอง สต็อปพกยันกับหนังสือพระ ข้อที่ สาม สมายชอบเอากางเกงในมาเช็ดหูก่อนใส่ และข้อที่ สี่ แกงส้มเคยกินกระ